ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
เกาะติดตามข่าวสารทันเหตุการณ์รู้ชัดผ่านเลนส์ทุกเรื่องราว จุดโฟกัสสู่โซเชียลเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวเซาท์โพสต์ ดอท คอม สื่ออิสระสื่อกลางเพื่อสังคมสะท้อนความจริงชัดเจนตรงประเด็น ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน พันตำรวจโทมานพ พรหมเมธสารวัตรป้องกันปราบปรามสภานีตำรวจภูธรรือเสาะนายตำรวจไทยหัวใจประชาชนน้ำใจงามรุดช่วยชาวบ้านเป็นลมขณะขี่รถจักรยนต์หน้ามืดเป็นลม นี้เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ขณะที่พันตำรวจโทมานพ พรหมเมธสารวัตรป้องกันปราบปราม สภานีตำรวจภูธรรือเสาะกำลังปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดดอภายในชุมชนตลาดเทศบาลตำบลรือเสาะบริเวณถนนสายรือเสาะศรีสาคร ได้พบเหตุการณ์ขณะที่มีชายคนหนึ่งกำลังขี่รถจักรยานยนต์มาเกิดหน้ามืดเป็นลมหมดสติทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคนดังกล่าวพร้อมด้วยนายเจริญลาภนราสัตย์วงศ์ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสภ.รือเสาะ กต ตร สภ.รือเสาะซึ่งบ้านออยู่ติดกับสถานที่เกิดเหตุพร้อมด้วยชุดตำรวจจราจรสภ.รือเสาะได้เข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลจนฟื้นคืนสติและได้ประสานรถโรงพยาบาลรือเสาะเพื่อนำส่งโรงพยาบาลเพื่อดูอาการต่อไป ในขณะเดียวกันบรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้พบเห็นเหตุการณ์จึงได้บันทึกภาพและคลิปวีดีโอนำมาเผยแพร่ชื่นชมนายตำรวจดังกล่าวที่มีหัวใจอุทิศช่วยเหลือประชาชนสมกับเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้รายงาน